สวัสดีค่ะ Pang Inter Channel มาแล้วค่ะ โมยใกล้กิเลยจะเจอกันนะคะ วันนี้พา มานั่งกินแตงโมบรรยากาศท่ามกลาง หลังข้างหลังเป็นทะเลนะคะ อ่าทะเลนะคะ อันนี้มีแตงโมมาซีกหนึ่งจะพามานั่งกิน <laughs> รับบรรยากาศแดดออกนะคะ วันนี้ได้แตงโมนะคะ ได้แตงโมมากินนะคะ บรรยากาศเนาะ ด้วยบรรยากาศ อืม ค่ะแตงโมก็เย็น บรรยากาศก็ดีนะคะ คนก็ คนก็มาเอ่อ เดินรับแสงแดดนะคะ ถามว่าหนาวไหมหนาวค่ะ <laughs> หนาว แตงโมก็เย็น คนก็หนาวนะคะ แต่เพื่อ พ่อแม่พี่น้อง เพื่อ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ให้ดูบรรยากาศความหนาวความเย็น มือนี่แดงเลยค่ะ แดง จมูกแดงหน้าดำ <laughs> กินแตงโมนะคะ นี่ให้ทุกคนนะคะ มา อืม วันนี้แป้งมาทำอะไร ไม่ได้มากินแตงโมโชว์เนาะ มา เอ่อ มาบอกข่าวดีนะคะว่า เดือนหน้า ไม่ใช่เดือนหน้าสิเนาะ อาทิตย์หน้า ก็วันจันทร์นี่แหละเนาะ แป้งจะฝึกงานแล้วนะคะ เตื้อฮาริโยตลุสนะคะ แป้งจะฝึกงานแล้วเนาะ แป้งเรียนมาได้ ได้ปีหนึ่งแล้ว แป้งเรียนเรียนเรียนภาษาฟินแลนด์ได้มาหนึ่งปีแล้วนะคะ ก็หมดเวลาเรียนเป็นเป็นหนึ่งปีอีกสองเดือนนะคะ ที่ที่แป้งเรียนนะคะ ภาษาฟินแลนด์เนาะ สั่วเมียสั่วเมียเกี้ยเลยนะคะ เอ่อ เอ่อ อาทิตย์หน้าแป้งก็จะฝึกงานแล้วนะคะ ฝึกงาน แล้วฝึกงานหนึ่งเดือนนะคะ ห้า ห้าอาทิตย์นะคะ ฝึกงาน เอ่อ ฝึกงานแล้วไปทำอะไร ฝึกงานพอ พอเราฝึกงานเสร็จ หลังจากฝึกงานนะคะ ก็ จะสอบนะคะ สอบ สอบ สอบเสร็จก็จะจบนะคะ ได้รับ รับ เอ่อ ใบประกาศการเรียนภาษาฟินแลนด์นะคะ เบื้องต้นเนาะ อืม อืม พูดด้วยก็หนาวด้วย <laughs> เดี๋ยวกินก่อน เดี๋ยวค่อยพูดอีก <laughs> อืม ได้บรรยากาศมากค่ะ หนาวแต่ก็สู้นะคะ เพราะว่าแดดออก ก็เป็นบรรยากาศดีๆอีกวันหนึ่งเนาะ ฝึกงาน ฝึกงานหนึ่งเดือนหลังจากหนึ่งเดือนก็ เดือนเมษาเนาะเดือนเมษาที่แป้งบอกไปว่าสอบ สอบสอบเดือนเมษาทั้งทั้งทั้งเดือนนะคะสอบเดือนเมษา เอ่อไม่ได้ไม่สอบภาษาทั้งเดือนนะคะเป็นเอ่อสอบภาษาเสร็จ ก็ จะเป็นใครใครที่อยากขับรถ ขับรถยกของนะคะก็เขาก็จะให้สอบที่ที่โรงเรียนสอบฟรีนะคะตุกตุกรีตุกรีตุกรีเอ่อกดนะคะเป็นใบขับรถเอ่อยกของในในห้างในสรรพสินค้านะคะอืมแล้วก็เอ่อ เอ่อเป็นเอ่อสอบใบเอ่อ กุจิเนนกุยจิเนนนะคะกุยจิเนน กุยกุยเนน อะไรนี่แหละเนาะเรียกไม่ถูกออกภาษาไม่ถูกเป็นใบอนามัยนะคะเป็นภาษาไทยเป็นใบอนามัยนะคะเป็นการ์ด เป็นการ์ดที่ว่าเราไปสมัครงานทำร้านอาหารอะไรเขาจะเขาเขาจะเรียกหาเอ่อการ์ดตัวนี้นะคะ แล้วก็เอ่อ บนนี่แต่รู้นะคะเป็นเอ่อใบแอลกอฮอล์นะคะเป็นเป็นเอ่อขายเบียร์ขายเหล้าก็จะมีใบตัวนี้เหมือนกันที่ที่เราถ้าเราไปเอ่อสมัครงาน ไปสมัครตามเอ่อตามผับตามบาร์นะคะเขาก็จะถามหาใบตัวนี้นะคะไปเป็นการ์ดตัวนี้นะคะเดี๋ยวเอ่อแล้วก็พอ สอบเสร็จทางนี้เสร็จแล้วก็จะได้รับเอ่อใบประกาศนะคะการเรียนภาษาฟินแลนด์เบื้องต้นเนาะเสร็จแล้วก็แป้งก็จะไม่ได้ต่อ ammatti ammatti ก็คือ เป็นเอ่อสายอาชีพนะคะเพื่อนๆบางคนเขาก็จะต่อสายอาชีพเอ่อเป็นกุ๊กมั่งเป็นเอ่อ เอ่ออาชีวะมั่งอะไรนี้คะ บางคนก็ไปต่อเป็นเอ่อพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลผู้ช่วยเอ่อ ดูแลผู้ป่วยนะคะแล้วก็ดูแลผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็แป้งก็ไม่ได้เรียนต่อแป้งก็จะไปเอ่อ ไปขายของที่ทะเลนะคะเดี๋ยวแป้งจะถ่ายรูปให้ดูเนาะว่าแป้งไปขายของที่ไหนแต่ตอนนี้ยังยังไม่ได้ลงร้านนะคะแต่แต่จะบอกว่าที่ที่แป้งขายของจะอยู่ตรงไหนอะไรตรงไหนเผื่อเพื่อนๆอยากมาทะเลนะคะอยากมาเที่ยวทะเลอะไรอย่างนี้ก็มาทักทายกันได้นะคะคนไทยด้วยกันทักทายกันได้นะคะรับทุกคนนะคะเอ่อวันนี้แป้งก็มาแนะนำเนาะว่าแป้งทำอะไรยังไงเรียนยังไงเรียนจบตอนไหนอะไรเนาะ อืม เดี๋ยวจะแป้ง กินแตงโมเสร็จเดี๋ยวจะ จะพาไปดูที่ว่าตรงที่แป้งขายของตรงไหนนะคะเดี๋ยว จะพากันไปดูนะคะว่า บรรยากาศนี่มันหนาว อากาศดีแต่ก็หนาวนะคะ เริ่มแล้วค่ะมือแดงหมดเลยค่ะเห็นไหมคะมือแดงหมดเลย เดี๋ยวแป้งขอตัว เอ่อขับรถพาไปดูที่แป้งขายของนะคะว่าอยู่ตรงไหนนะคะไปกันเลย